ข้าราชการพลเรือนดีเด่นคือผู้ที่ผ่านการคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการจัดงานวันข้าราชการพลเรือนกำหนดการคัดเลือกดำเนินมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 จนถึงปัจจุบันผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นนั้นจะต้องเป็นผู้ประพฤติตนตามกรอบความดีงาม3ประการคือการครองตนครองคนและการครองงานอีกทั้งมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นได้จึงถือได้ว่าเป็นผู้มีผลสัมฤทธิ์ของงานมีคุณธรรมจริยธรรมดำรงตนอย่างสมศักดิ์ศรีข้าราชการส่งเสริมให้ข้าราชการทั้งหลายได้ยึดถือเป็นแบบอย่างการครองตนหมายถึงการปฏิบัติตนด้วยคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณเป็นที่ยอมรับของบุคคลในส่วนราชการและสังคมการครองคนหมายถึงเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับยกย่องในเพื่อนในสังคมร่วมงานอย่างเปิดเผยทั้งต่อหน้าและลับหลังสามารถจูงใจให้เกิดการยอมรับและให้ความร่วมมือการครองงานหมายถึงประพฤติปฏิบัติงานในหน้าที่และนอกเหนือหน้าที่อย่างสม่ำเสมอเต็มใจมีจิตมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานที่รับผิดชอบจนมีผลงานปรากฏที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนราชการและต่อประชาชนมากกว่าผู้อื่นอย่างเด่นชัดนอกจากนี้ข้าราชการพลเรือนดีเด่นต้องมีผลงานดีเด่นมีผลงานเชิงประจักษ์เป็นที่ยอมรับผลงานจากการอุทิศทุ่มเทเสียสละเกิดประโยชน์ยิ่งกับส่วนราชการและประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ทำการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2555 โดยพิจารณาคัดเลือกในระดับจังหวัดรับเกียรติบัตรจากนายจิรยุทธ วัจนรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 10 คนและคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นเข้ารับที่ส่วนกลางอีก 4 คนประกอบด้วยพันตำรวจเอกทเดชกล่อมเกลี้ยงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์นายเทพรักษ์เพ็งคุ้มตำแหน่งครูชำนาญการวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์นายวิรัตน์ฉัตรวิโรจน์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 40 และนายกระจัดตั้งจิตตำแหน่งนายช่างโยธาชำนาญงานสังกัดสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจเอกทเดชกล่อมเกลี้ยงหนึ่งในข้าราชการดีเด่นกล่าวถึงที่มาของการได้รับรางวัลเกียรติยศในครั้งนี้
การรับราชการหรือการทำงานทั้งส่วนตัวแล้วก็การรับราชการนะครับก็ผมน้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและก็การรับราชการ ถ้าเราจะได้ยึดถือเราก็จะมีความสุขแล้วก็ ทำให้การบริหารงานต่างๆเนี่ย มีประโยชน์สูงสุด ยึดถือของความเรียบง่ายประหยัดนะครับแล้วก็ โปร่งใส ให้ ตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมาแล้วให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ครับต้องขอบคุณทางท่านคณะกรรมการต่างๆนะครับที่กรุณาคัดเลือกนะครับซึ่งก็ ก็คงจะได้เป็นกำลังใจในการทำงาน แล้วก็คงจะเป็นเกียรติประวัติในการรับราชการต่อไป
การดำรงตนอย่างสมศักดิ์ศรีข้าราชการเช่นนี้ควรได้รับการยกย่องเชิดชูเพื่อเป็นเกียรติแก่ตนเองและแก่วงตระกูลและส่งเสริมให้ข้าราชการทั้งหลายได้ยึดถือเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปโดยในวันข้าราชการพลเรือน 1 เมษายนนี้ข้าราชการพลเรือนดีเด่นจากทั่วประเทศทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคจะเข้ารับเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติครุฑทองคำที่ทำเนียบรัฐบาลธีระชัย มังกรทองสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์รายงาน